ข้อที่สี่ไปรวมทานองค์สมภารธรรมตอเบียงต้นมีสี่ข้อพอทำได้คู่สุอัน ข้อหานั้นให้ปัดกวดพระวิหารหกให้ปฏิบัติอาจารย์ผู้สั่งสอนให้ความรู้เก็บอดสาสู่หลวงอุโบสถสิบห้าคำข้อที่แปดเทศประจำถึงกลพุ่มและโขดจิวให้เปลี่ยนเลี้ยวดังประสงค์ข้อที่เก้าเข้าสู่โคงเอินสุดต้องสัพพตามอันว่าปงอาบัติสิ่งบอดีให้หนีเว้นข้อที่สี่อดสานินมันเพียนตนทุกเจ้าคำคือว่าเขาปฏิบัติกรรมสิ่งจำเป็นเจ้าต้องทำมีสิบข้อเพียงเท่านี้จำมันเลย อย่าลาเลย นาคเจ้าเอ๋ยเจ้าเป็นนาคแล้วมือนี้สิต่อไตไปเป็นพาม สิได้เปลี่ยนทอดยาคู่สิได้เปลี่ยนทอดยาสาขันโยนนเจ้าทนได้ จงตั้งใจให้เหนียวแน่นอย่าค่อนแค้นใจหนักลวงลวงเจ้าหลายบ่ใช่หน่อยเพียงเห็นหน่อยห่มพะเลียง เออสงสารศึกษาให้รู้เรื่องคุณพาเพิ่นสอน บวชเพ่นคุ้มค่ากับป้อนนำนมแม่คุณวันดาคอยอดสากระทำเพียง เปลี่ยนนิสัยใจร้ายไม่เอาบุญไปภายหน้าภาวนาภาเพียรพักไม่ตื่นเด็กลุกเศร้าใจตั้งต่อวินัยเก็บดอกไม้เศร้าคำทำวัดโลกคำเอ๋ยปฏิบัติในกองสงฆ์เอทรงบุญหนุนคำศึกษาธรรมจำไม่หูสมกับผู้ผู้สอนเด่นบ่แม่นบวชไปเล่นๆสันเพนเลวสิเรานอนโยมสิบ่ออดก่อนพาบ่ทองเอาหนังสือคือบวชมาตั้งสิบปีสอบทำตีบรรตกซ้ำสอบนักธรรมบรรตกซ้ำบ่ศึกษาหาออกอ่านเสียออกมาแล้วกี่ขันบ่ซุ่มได้บ่โดนเลย นาคเจ้าเอ๋ยเจ้าเป็นนาคแล้วเมื่อนี้สิต่อไตไปเปลี่ยนทาง เสียขอให้มีมานาพำเพียรบำเพ็ญสั่งขอให้เป็นยาคู่เจ้าสมพันธ์ผู้เรื่องเดชอย่าได้พบอันหานอย่าได้พันอันให้กายใจเจ้าทุกสิ่งตั้งใจจริงยึดทนายเอาบุญนั่นคุมพ่อแม่นั่น ขอให้มีเส้นคำพ่อแม่ให้มีสุขหายจากโรคาทุกข์ให้หังมีเงินล้านสนุกทานสนุกสั่งกองบุญหนุนทรงด้วยอำนาจอานิสงส์ของเจ้านาคบวช เมื่อนี้เป็นทั้งเกสุนิพาน นิพพานังปรมังสุขังนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุ สาธุสาธุ พ่อแม่เอ๋ย มาปงความนาคเมื่อนี้ให้มีแต่ความสุขหายจากโลกาทุกข์ให้หังมีเงินล้าน สนุกท่านสนุกสั่งกวางบุญหนุนทรงเด้อแม่เด้อ ด้วยอำนาจอานิสงส์ของเจ้านาคทั้งสองเมื่อนี้เป็นทั้งที่สู่นิพพานสุขุสุคนเด้อสา ธุ